สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Veyradee นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของความพยาบาทเหมือนไฟไหม้ใจตัวเอง หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้ว แต่เชื่อว่าประสบการณ์ของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไป วันนี้จะเล่าเรื่องที่เคยป้าศรีแกเจอมากับตัว เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเรานี่แหละค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ป้าศรีทำงานเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง ตลาดนั้นก็เป็นตลาดใหญ่ มีร้านค้ามากมาย มีทั้งคนรวยคนจนปะปนกันไป ป้าศรีขายข้าวแกงมานานพอสมควร ก็พอจะมีลูกค้าขาประจำอยู่บ้าง ชีวิตก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ขายได้กำไรพอเลี้ยงตัวเองไปวันๆ ในตลาดนั้นมีร้านขายเสื้อผ้าอยู่ร้านหนึ่ง เจ้าของร้านชื่อป้าสม ป้าสมเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างขี้อิจฉา เห็นใครได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้เลย ป้าศรีก็เคยโดนป้าสมอิจฉามาบ้างเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะถือว่าคนเราก็มีกิเลสกันทั้งนั้น แต่เรื่องราวความพยาบาทที่ป้าศรีจะเล่าให้ฟังวันนี้ มันเริ่มจากเรื่องของน้องน้ำ น้องน้ำเป็นเด็กสาวที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ แล้วมาเปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่ในตลาด น้องน้ำเป็นคนขยันขันแข็ง อัธยาศัยดี น้ำปั่นก็อร่อย ทำให้ร้านน้องน้ำขายดีเป็นเทน้ำเททา ใครๆก็ชอบซื้อน้ำปั่นร้านน้องน้ำ พอร้านน้องน้ำขายดี ป้าสมก็เริ่มออกอาการอิจฉาอย่างเห็นได้ชัด ป้าสมเริ่มพูดจาใส่ร้ายน้องน้ำลับหลังบ้าง ต่อหน้าบ้าง หาว่าน้องน้ำใช้วัตถุดิบไม่ดีบ้าง หาว่าน้องน้ำใส่ยาอะไรลงไปในน้ำปั่นบ้าง สารพัดจะหาเรื่องมาว่าร้าย ตอนแรกๆ น้องน้ำก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าป้าสมคงแค่พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่พอป้าสมเริ่มใส่ร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าหลายคนก็เริ่มไม่กล้าซื้อน้ำปั่นร้านน้องน้ำเหมือนเดิม ยอดขายของน้องน้ำเริ่มตก น้องน้ำเสียใจมาก มาปรึกษาป้าศรี ป้าศรีก็บอกน้องน้ำว่า หนูอย่าไปใส่ใจเลย คนขี้อิจฉาก็เป็นอย่างนี้แหละ หนูทำดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง น้องน้ำก็พยายามทำตามที่ป้าศรีบอก พยายามอดทน แต่ป้าสมก็ไม่หยุด ยังคงใส่ร้ายน้องน้ำต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดน้องน้ำก็ทนไม่ไหว ตัดสินใจปิดร้านหนีไปอยู่ที่อื่น พอรู้ว่าน้องน้ำปิดร้านหนีไปแล้ว ป้าสมก็หัวเราะเยาะเย้ย สะใจที่น้องน้ำแพ้ภัยตัวเอง ป้าสมพูดว่า สมน้ำหน้าอยากมาแข่งกับฉันดีนัก ป้าศรีเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารน้องน้ำจับใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะป้าศรีก็เป็นแค่แม่ค้าคนหนึ่ง จะไปต่อกรกับป้าสมก็คงสู้ไม่ได้ หลังจากที่น้องน้ำปิดร้านไปแล้ว ป้าสมก็เหมือนจะมีความสุขมากขึ้น แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากนั้นไม่นานนัก ร้านขายเสื้อผ้าของป้าสมก็เริ่มซบเซาลง ลูกค้าเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุดป้าสมก็ต้องปิดร้านไปเหมือนกัน ตอนแรกร้านป้าศรีก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการทำธุรกิจ แต่พอสังเกตดีๆ ก็เริ่มเห็นว่าป้าสมเริ่มมีอาการแปลกๆ
ป้าสมเริ่มหงุดหงิดง่าย ขี้โมโห พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง บางทีก็เดินไปเดินมาคนเดียว แล้วก็บ่นพึมพำ ป้าศรีก็เริ่มสงสัยว่าป้าสมอาจจะป่วย ก็เลยเข้าไปถามไถ่ แต่ป้าสมก็ไม่ยอมบอกอะไร แถมยังไล่ป้าศรีออกมาอีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานนัก ป้าศรีก็ได้ข่าวว่า ป้าสมป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาล ป้าศรีก็รู้สึกตกใจ แต่ก็ไม่ได้ไปเยี่ยม เพราะยังรู้สึกโกรธป้าสม เรื่องที่ทำกับน้องน้ำอยู่ ต่อมาป้าศรีได้คุยกับเพื่อนแม่ค้าคนหนึ่งที่สนิทกัน เพื่อนคนนั้นบอกว่า ป้าสมป่วยเป็นโรคประสาท เพราะคิดมากเรื่องธุรกิจ และเรื่องที่ทำกับน้องน้ำไว้ เพื่อนคนนั้นบอกว่า ป้าสมรู้สึกผิดกับน้องน้ำมาก แต่ก็ไม่รู้จะไปขอโทษน้องน้ำยังไง ป้าศรีได้ฟังแล้วก็รู้สึกใจอ่อน สงสารป้าสมขึ้นมาทันที ป้าศรีคิดว่าถึงแม้ป้าสมจะเคยทำไม่ดีกับน้องน้ำ แต่ตอนนี้ป้าสมก็ได้รับกรรมของตัวเองแล้ว ป้าศรีก็เลยตัดสินใจไปเยี่ยมป้าสมที่โรงพยาบาล พอป้าศรีไปถึงโรงพยาบาล เห็นป้าสมนอนซมอยู่บนเตียง สภาพร่างกายซูบผอม ผมเผ้ากระเสอะกระเซิง ป้าศรีแทบจำไม่ได้เลย ว่านี่คือป้าสมคนเดิมที่เคยสวยเลิศเชิดหยิ่ง ป้าศรีเข้าไปนั่งข้างเตียง แล้วก็จับมือป้าสม ป้าสมลืมตาขึ้นมาเห็นป้าศรีก็ตกใจ ป้าศรีมาทำไม ป้าสมถามด้วยเสียงแผ่วเบา ป้ามาเยี่ยม ป้ามาให้กำลังใจ ป้าศรีตอบ ป้าสมน้ำตาไหลออกมา ป้าขอโทษ ป้าขอโทษทุกอย่างที่ป้าเคยทำกับน้องน้ำ ป้ามันเลว ป้ามันขี้อิจฉา ป้าศรีจับมือป้าสมแน่นขึ้น ไม่เป็นไรแล้วป้าสม ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว ป้ารักษาตัวให้หายดีก็พอ ป้าสมร้องไห้สะอึกสะอื้น ป้าศรีก็ลูบหัวป้าสมเบาๆ หลังจากวันนั้น ป้าศรีก็ไปเยี่ยมป้าสมที่โรงพยาบาลบ่อยๆ คอยให้กำลังใจ คอยดูแล จนในที่สุด ป้าสมก็อาการดีขึ้น ป้าสมออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมาที่บ้าน ป้าศรีก็ยังคงไปเยี่ยมป้าสมอยู่เรื่อยๆ คอยพูดคุย คอยให้กำลังใจ ป้าสมสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้ ป้าสมพยายามทำบุญทำทาน เพื่อชดใช้กรรมที่ตัวเองเคยก่อ ป้าศรีเห็นป้าสมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ก็รู้สึกดีไปด้วย เรื่องนี้สอนให้ป้าศรีได้รู้ว่า ความพยาบาทอาฆาตมาตร้าย มันเหมือนไฟที่ไหม้ใจตัวเองจริงๆ คนที่คิดร้ายกับคนอื่น สุดท้ายแล้วก็จะได้รับผลกรรมของตัวเอง ความพยาบาทมันไม่เคยให้ผลดีกับใครเลย มีแต่จะทำให้ใจเราเป็นทุกข์ทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข ในทางธรรมะ ท่านสอนว่าให้เราแผ่เมตตากับทุกคน แม้กระทั่งคนที่เคยทำร้ายเรา เพราะการแผ่เมตตาจะช่วยดับไฟในใจของเรา ช่วยให้เราปล่อยวางความโกรธ ความเกลียดได้ การให้อภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของเขา แต่หมายความว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความโกรธความแค้นมาทำลายชีวิตของเราอีกต่อไป การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์
ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวของป้าสมและน้องน้ำเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราได้เป็นอย่างดี ว่าอย่าปล่อยให้ความพยาบาทมาครอบงำจิตใจของเรา เพราะมันจะนำมาซึ่งความทุกข์อย่างแสนสาหัส ป้าศรีอยากจะแนะนำท่านผู้ฟังว่า ถ้าเรากำลังรู้สึกโกรธ เกลียด หรือพยาบาทใคร ให้เราลองทำตามวิธีเหล่านี้ดูนะคะ 1. หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ทำสมาธิสักครู่เพื่อให้จิตใจสงบลง 2. พิจารณาถึงสาเหตุของความโกรธความเกลียดของเราว่ามันมาจากอะไร 3. มองความผิดพลาดของคนอื่นด้วยความเมตตา มองว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะทำไปเพราะความไม่รู้ 4. แผ่เมตตาให้กับคนที่ทำให้เราโกรธ ให้เขาพ้นจากความทุกข์ ให้เขามีความสุข 5. ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น 6. ปล่อยวางความโกรธ ความเกลียด แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยจิตใจที่สงบ เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย อาตมาขอเสริมจากเรื่องราวที่โยมป้าศรีได้เล่ามา ความพยาบาทนั้นเป็นอกุศลกรรม เป็นสิ่งที่บั่นคอนจิตใจ ทำให้จิตใจเศร้าหมองไม่ผ่องใส ในพระพุทธศาสนา เราสอนให้ละจากความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง การเจริญเมตตาเป็นหนทางดับความพยาบาทที่ดีที่สุด การเจริญเมตตาคือการแผ่ความปรารถนาดี ความรัก ความเมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู เมื่อเราเจริญเมตตาอยู่เสมอๆ จิตใจของเราก็จะอ่อนโยน เมตตา กรุณา ไม่คิดร้ายต่อใคร นอกจากนี้ การเจริญสติก็เป็นสิ่งสำคัญ การเจริญสติคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเรากำลังคิดอะไร พูดอะไร ทำอะไร เมื่อเรามีสติ เราก็จะสามารถยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิดพลาด ไม่ให้ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดหรือการกระทำ ญาติโยมทั้งหลาย จงจำไว้ว่า ความพยาบาทเหมือนไฟที่ไหม้ใจตัวเอง จงดับไฟนั้นด้วยเมตตา ด้วยสติ ด้วยปัญญา แล้วชีวิตของท่านก็จะพบแต่ความสุข ความสงบ ท่านผู้ฟังคะ หวังว่าเรื่องราวของป้าศรีและคำสอนของพระอาจารย์จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านของป้าศรีเอง เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับความพยาบาทเหมือนกัน แต่เป็นความพยาบาทที่ซับซ้อนกว่าเรื่องที่แล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับป้าแมว ป้าแมวเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่งงานกับลุงชัย ลุงชัยเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว แต่ลุงชัยก็มีข้อเสียอยู่บ้าง คือเป็นคนเจ้าชู้ ป้าแมวกับลุงชัยแต่งงานกันมานาน มีลูกด้วยกันสองคน ลูกทั้งสองคนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว แต่ชีวิตคู่ของป้าแมวกับลุงชัยก็ไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะลุงชัยมักจะนอกใจป้าแมวอยู่เสมอ ป้าแมวจับได้ว่าลุงชัยมีผู้หญิงอื่นหลายครั้ง ป้าแมวเสียใจมาก ทะเลาะกับลุงชัยหลายครั้ง แต่ลุงชัยก็ไม่เคยสำนึกผิด ยังคงนอกใจป้าแมวต่อไป ป้าแมวทนไม่ไหว ตัดสินใจขอหย่ากับลุงชัย แต่ลุงชัยไม่ยอมหย่า บอกว่ายังรักป้าแมวอยู่ ป้าแมวไม่เชื่อคำพูดของลุงชัย เพราะรู้ว่าลุงชัยไม่ได้รักตัวเองจริง ป้าแมวพยายามขอหย่ากับลุงชัยหลายครั้ง แต่ลุงชัยก็ไม่ยอมหย่า ป้าแมวเริ่มรู้สึกพยาบาทลุงชัย ที่ทำให้ชีวิตของตัวเองต้องเป็นทุกข์ ป้าแมวคิดว่าลุงชัยไม่สมควรที่จะมีความสุข ป้าแมวอยากจะแก้แค้นลุงชัย
ป้าแมวเริ่มวางแผนที่จะแก้แค้นลุงชัย ป้าแมวสืบรู้ว่าลุงชัยกำลังคบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องฟ้า น้องฟ้าเป็นสาวสวยวัยรุ่นที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ป้าแมวตัดสินใจที่จะทำลายความสัมพันธ์ของลุงชัยกับน้องฟ้า ป้าแมวเริ่มตามสืบเรื่องราวของน้องฟ้า แล้วก็พบว่าน้องฟ้ามีหนี้สินมากมาย เพราะติดการพนัน ป้าแมวคิดแผนการที่จะใช้หนี้สินของน้องฟ้า มาทำลายความสัมพันธ์ของลุงชัยกับน้องฟ้า ป้าแมวติดต่อน้องฟ้า แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้น้องฟ้าว่าจะช่วยน้องฟ้าใช้หนี้ทั้งหมด แลกกับการที่น้องฟ้าต้องเลิกกับลุงชัย น้องฟ้าตกลงตามข้อเสนอของป้าแมว เพราะไม่อยากเป็นหนี้ใครอีกต่อไป น้องฟ้าเลิกกับลุงชัย แล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่น ลุงชัยเสียใจมากที่น้องฟ้าทิ้งตัวเองไป ลุงชัยพยายามตามหาน้องฟ้าแต่ก็ไม่พบ ป้าแมวสะใจที่ลุงชัยต้องเจ็บปวด แต่ความสะใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากนั้นไม่นานนัก ป้าแมวก็เริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำ ป้าแมวรู้สึกว่าตัวเองได้ทำลายชีวิตของคนสองคน คือลุงชัยและน้องฟ้า ป้าแมวรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ดีไปกว่าลุงชัยเลย
ป้าแมวเริ่มเป็นทุกข์ นอนไม่หลับ กินไม่ได้ ป้าแมวรู้สึกว่าความพยาบาทได้กัดกินใจของตัวเอง ป้าแมวตัดสินใจที่จะไปขอโทษลุงชัย ป้าแมวไปที่บ้านของลุงชัย แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงชัยฟัง ลุงชัยโกรธมากที่ป้าแมวทำลายความรักของตัวเอง ลุงชัยด่าว่าป้าแมวอย่างรุนแรง แล้วก็ไล่ป้าแมวออกจากบ้าน ป้าแมวเสียใจมากที่ลุงชัยไม่ให้อภัยตัวเอง ป้าแมวกลับบ้านแล้วก็ร้องไห้ทั้งคืน หลังจากวันนั้น ป้าแมวก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อชดใช้ความผิดที่ตัวเองเคยก่อ ป้าแมวทำบุญทำทาน ช่วยเหลือคนยากไร้ แต่ความรู้สึกผิดก็ยังคงอยู่ ป้าแมวไปปรึกษาพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกป้าแมวว่า การชดใช้ความผิดที่ดีที่สุด คือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น พระอาจารย์บอกว่า ความพยาบาทเป็นอกุศลกรรมที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ไม่สิ้นสุด การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ ป้าแมวพยายามทำตามคำสอนของพระอาจารย์ ป้าแมวพยายามให้อภัยตัวเอง ให้อภัยลุงชัย ให้อภัยน้องฟ้า ป้าแมวใช้เวลาหลายปีในการเยียวยาจิตใจของตัวเอง ในที่สุด ป้าแมวก็สามารถปลดวางความพยาบาทได้สำเร็จ ป้าแมวเริ่มชีวิตใหม่ด้วยจิตใจที่สงบ ป้าแมวหันมาสนใจธรรมะ ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ป้าแมวพบความสุขที่แท้จริงในการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องราวของป้าแมวสอนให้ได้รู้ว่า ความพยาบาทไม่เคยนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง มีแต่จะทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ การให้อภัยเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวของป้าแมวเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราได้เป็นอย่างดี ว่าอย่าปล่อยให้ความพยาบาทมาครอบงำจิตใจของเรา เพราะมันจะนำมาซึ่งความทุกข์อย่างแสนสาหัส ป้าศรีอยากจะแนะนำท่านผู้ฟังว่า ถ้าเรากำลังรู้สึกพยาบาทใคร ให้เราลองพิจารณาดูว่า ความพยาบาทนั้นจะนำมาซึ่งอะไร ความพยาบาทจะทำให้เรามีความสุขจริงหรือ
หรือจะทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์มากกว่าเดิม ถ้าเราต้องการความสุขที่แท้จริง เราต้องละทิ้งความพยาบาท แล้วหันมาให้อภัย การให้อภัยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นการให้ความสุขแก่ทั้งตัวเองและผู้อื่น หมอพัฒน์นักจิตวิทยาคลินิกนะครับ จากเรื่องราวที่ป้าศรีได้เล่ามานั้น ผมขอเสริมในมุมมองทางจิตวิทยาว่า ความพยาบาทนั้นเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อน เกิดจากความรู้สึกไม่พอใจ ความโกรธ ความผิดหวังที่สะสมมาเป็นเวลานาน ความพยาบาทมักจะมาพร้อมกับความคิดที่ต้องการจะแก้แค้น ต้องการให้คนที่ทำร้ายเราได้รับความเจ็บปวดเช่นเดียวกับที่เราได้รับ ในทางจิตวิทยา เรามองว่าความพยาบาทเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามหรือถูกทำร้าย อย่างไรก็ตาม ความพยาบาทเป็นอารมณ์ที่ทำร้ายตัวเอง เพราะมันจะทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ ความโกรธ ความเกลียด ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวในอดีตได้
คนที่จมอยู่กับความพยาบาท มักจะมีปัญหาทางสุขภาพจิต เช่น โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคนอนไม่หลับ นอกจากนี้ ความพยาบาทอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น การใช้ความรุนแรง การทำร้ายผู้อื่น ดังนั้น การจัดการกับความพยาบาทจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ในทางจิตวิทยา มีหลายวิธีที่จะช่วยจัดการกับความพยาบาท เช่น 1. การยอมรับความรู้สึกของตัวเอง การยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกโกรธ เกลียด หรือพยาบาท เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ 2. การระบายความรู้สึก การพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ หรือเขียนบันทึกเกี่ยวกับความรู้สึกของเรา สามารถช่วยระบายความเครียด และลดความรุนแรงของอารมณ์ได้ 3. การเปลี่ยนความคิด การพยายามมองสถานการณ์ในมุมมองที่แตกต่างออกไป อาจช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และลดความโกรธความเกลียดได้ 4. การฝึกสติ การฝึกสติช่วยให้เราตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของตัวเอง โดยไม่ตัดสินหรือพยายามควบคุม 5. การให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของคนที่ทำร้ายเรา แต่หมายความว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความแค้น มาทำลายชีวิตของเราอีกต่อไป การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ ความพยาบาทเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เราสามารถจัดการกับมันได้ หากเรามีความเข้าใจและความตั้งใจจริง หากท่านผู้ฟังท่านใดกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับความพยาบาท และไม่สามารถจัดการกับมันได้ด้วยตัวเอง แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ เพื่อขอความช่วยเหลือ ท่านผู้ฟังคะ หวังว่าเรื่องราวของป้าศรีและคำสอนของพระอาจารย์ ความรู้จากคุณหมอจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขปราศจากความทุกข์ทั้งปวง